อาจารย์ไผ่ครับพอพูดถึงการออกกำลังกายกล้ามเนื้อต้นขาให้แข็งแรงเนี่ยอาจารย์พอจะมีท่าทางการออกกำลังกายที่มันง่ายแล้วก็ปลอดภัยสำหรับทุกเพศทุกวัยไหมครับ
ครับ การออกกำลังกาย
ครับ
ตามหลักการเนี่ยคือการเพิ่มกล้ามเนื้อหน้าขาให้มันแข็งแรง ถ้าตามศัพท์เทคนิคเขาจะเรียกว่า strengthening exercise ของตัว quadriceps muscle หรือว่ากล้ามเนื้อหน้าขาของเรา
อืม
อันนี้คือศัพท์ทางเทคนิค แต่ถ้าจะเอาง่ายๆ ทุกคนทำได้และปลอดภัยเนี่ยคือการนั่งอยู่บนเก้าอี้นะฮะเรานั่งตัวตรง
นั่งตัวตรง
จริงๆคุณผู้ชมสามารถทำตามได้
ครับ ดีเลยครับผมจะนั่ง
นะฮะทำตามได้เลยนั่งตัวตรงนะฮะนั่งตัวตรงแบบมือไม่จับอะไรนะแล้วก็เหยียดขาขึ้นมาข้างหนึ่งก่อน
ทำตามเลยครับ ครับ เหยียดขาขึ้นไป
เหยียดเข่าตรงๆมาข้างหน้า
อ๋อครับ
เหยียดให้ตึง
เหยียดให้ตึงถ้าสมมุติว่าเริ่มรู้สึกเจ็บจำเป็นที่จะต้องฝืนให้ตรงไหมครับ
ครับ เอาเท่าที่ไหว
เอาเท่าที่ไหว
เอาเท่าที่ไหวนะฮะ
ครับครับ
เหยียดให้ตรงแล้วก็เกร็งค้างไว้
อืม ครับ
นับ1ถึง10ครบ10ปุ๊บเอาลง
เอาลง
อย่างนี้เรียกได้ว่าทำไปทั้งสิ้น1ครั้ง
ครับ
แล้วยกที่ ดีจริงๆเนี่ยให้เอาต้นขาเนี่ยลอยพ้นเก้าอี้มานิดนึง นิดนึงมันจะ
อ๋อ เออรู้สึกได้ทันทีครับ
รู้สึกเลยฮะ ว่าหน้าขาเนี่ยมันจะตึง
อาจริงด้วย
มันจะเกร็งออกแรงตรงนี้มากขึ้น
จริงด้วยจริงด้วยครับ
ครับ โดยทั่วไปก็จะแนะนำทำสัก12ครั้ง
12ครั้ง
สัก3ยกทำให้เสร็จเป็นทีละข้าง เรามาเริ่มอีกข้างหนึ่งทำเสร็จต้องเมื่อยครับ
อืม <chuckles> ถ้าไม่เมื่อยนี่
ถ้าไม่เมื่อยนี่จะกล้ามเนื้อไม่สร้างครับกล้ามเนื้อไม่สร้าง
อ๋อครับ ครับ WellBeing สุขภาพดี ชีวิตดี สร้างได้